ทางด้านของประกันสังคมเนี่ยเขาได้มีการจ่ายเงินเยียวยาแล้วนะ สองพันห้าร้อย บาท โดยมีการโอนเป็นรอบที่สองครับ โดยทางด้านของประกันสังคมเนี่ยจะมีการเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยาเนี่ยให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนี่ยจำนวน สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยรอบที่สอง ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ โดยจะมีการโอนผ่านทางพร้อมเพย์หมายเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะอ่าผมย้ำนะ หมายเลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะ พร้อมกับอธิบายนะครับในส่วนของวิธีการเช็คสิทธิ์ จากที่ทางด้านของรัฐมนตรีเนี่ยมีการอนุมัตินะครับให้กับทางสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานเปลี่ยนแปลงรายละเอียด โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใน เก้า กิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐนะครับ โดยจะมีการเริ่มทยอยโอนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ในพื้นที่เข้มงวดนะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้ตามเว็บไซต์นะครับสำนักงานประกันสังคม โดยที่คลิกข้อความนะครับที่ระบุว่าตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยามาตรา สามสิบสาม แล้วก็กรอกในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็พิมพ์ค้นหา อย่างไรก็ตามครับ ถ้าสมมติคุณผู้ชมเนี่ยมีข้อสงสัยสามารถที่จะโทรไปได้ที่สายด่วนนะครับ ประกันสังคมเบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย